ครับผม วันนี้มา พามา ลอยเหรียญริมโขงครับ อยู่ฝั่งนั้น ประเทศลาวด้วยครับเด้อฝั่งนั้นเด้อประเทศลาว อันนี้ ที่เรายืนอยู่นี่ประเทศไทยครับผม วิวแม่น้ำโขงครับ สองประเทศแม่น้ำโขงกั้นกลาง อากาศมันร้อนครับวันนี้ เลยพามันเดินเล่นริมโขงครับ ชมบรรยากาศ โอ้ แดดครับพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนอีหลี อยู่กับบรรยากาศเย็นๆครับ ริมโขง บ้านเล่าล้อมครับผม ตรงนี้บ้านเล่าล้อม ฝั่งตรงข้ามบ้านส้มปล่อยใหญ่ หรืออีกชื่อหนึ่งเพิ่นก็สิเอื้อนว่าบ้านนาโพใหญ่ อยู่ฝั่งนั้น ครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องหนุ่มน้อยบ่าวไทบ้านครับผม เอ้าไผเห็นหยังเนาะนั่นเนาะ โอ้อันนี้มันหยังเนาะนี่เนาะ
อันนั้นรอบ
รอบ
แม่น
โอ้
คือพวกภาคพายเรือกันไอ้เขาตัวนี้มันสิเขาลอก
โอ้เขารอบเขารอบเขารอบ
คือพวกแข่งหันแข่งหนีจากเขาลอก
อันนี้อันนี้เขาเอาไว้ใส่หยังเนาะดักปลาบ่
รับปลาครับรับปลา
โอ้ ครับอันนี้รอบเด้อครับเด้อนี่ รอบดักปลา
เด้อพี่น้องกินมะข้อ
โอ้ แม่นอยู่ที่มะขอ
ลำไยลำไยพี่น้องลำไย
โอ้ลำไยเนาะ
มาพี่น้องมากินสิเบิดเลยล่ะ
โอ้แม่น ช่องใดเนาะนี่
บ่าวเตาเมืองมุกดาครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ
้
สวัสดีครับ
เขาก็ได้พ่อหน้าพ่อตาต้นนี่โอ้เป็นหน้าตาจังซี่เนาะ
ครับผม <laughs> หน้าตา ออกเทาๆจักหน่อยพี่น้องเลย
อ่า
หน้าตาไปก่อนอายุ
โอ้มีเอาเครื่องซ่อมอีก โอ้ ไม่ได้ซ่อมบ่ครับนี่ครับ
ลงวันที่หนึ่งครับ
โอ้
หนึ่ง
ครับผม โอ้ หนาจังมิ่นเนาะนี่ โอ้ขากแล้วเครือเหล็กนี่ ยาวจังเม็ดนี่ครับ
สี่เมตร
สิบสี่เมตรหรือสิบสี่เมตร
เมตร
โอ้
เมตรกับเมตร
เอาเจ้าเม็ดหรือมิด
เมตร
<laughs> เอามิดกับมิด อ๋อมีหอดรถแรง
โอ้ยฮ้อน
ฮ้อนหยังนี่โดดน้ำเลย
โดดน้ำอยู่บ่ได้นะพี่น้องเอ้ยเมื่อนอนแซ่บว่าซั่นบัด้
เอ ย โดดน้ำลงไปกับพุ่นละลอยไปเลยน้ำซาลาว
อืมฮอดบ่บู
เอ้ย เออว่าแล้วคือเห็นตะกี้เนาะ
นะอย่าว่าแต่กี้ว่าร้อยความเด้อบ่ได้ความจักเทื่อ
บ่บ่ได้ว่าลอยความ
<laughs> ย่านว่าร้อยความ
พายเรือความ
เออก็พายเรือพอสิไปฮอดอยู่แต่ว่าร้อยน่ะบ่ฮอด
เห็นทำไมตะกี้
เห็นซ้ำนี่ใกล้ๆนี่โลกว่าได้พุ่นนี่
เห็นสมัยตะกี้พายเรือความ
<laughs>
น้ำขึ้นนั่นนี่ล่ะ เขาคือไทยซุมื้อนี่โอ้
จักสิพายไปยังนั่นบ่บัดน่ะ
อืม ไปเพื่ออะไร อีหลีเด้ไปเพื่ออีหยัง ไกลกับไกล
โอ้บ่แม่นไกลๆเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยไปกับแท้ แถมว่าเสี่ยงถูกจับอยู่
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
อืม
โดยประมาณ
อ๋อ
คิดว่าเด้ แค่สิไกลกว่าหันบ่จักเลยนะ
ประมาณโลกกว่าๆ อาจจะไกลกว่าหันเนี่ยประมาณ
เป็นหานักเรียนกับโลนึงเงิน
ประมาณสองโลใช่ไหม
อืมประมาณนั้น
ตีถิ่มๆไปประมาณสองโล
ทางใต้ไปแห่งกว้างได้บาดนี่นะ
เนี่ย
เออทางใต้นี่ทั้ง
เรานักไต่บัด
ท่าไข่เนาะทั้งนาชินวลค้อนซ้ายท่าไข่ไปห้องสูงมันกว้าง
อืม เขาว่าน้ำโขงอยู่มุกนี่กว้าง
กว้างแห้ง
กว้างกว่าหมู่
แทบสิบ่มีหม่องแคบเลยแหละ
อืม
แถวมุกดาหาร
แต่ไปแคบนะอุบลไหม
แม่น
อุบลมีหม่องแคบ
อุบลสิมีหม่องแคบบ่จักแหละทางผมแต่บ่เคยไปจักเทื่อ
อืมเคยเคยเห็นอยู่ไอ้ วัดอีหยังอ่ะบ้านนั้น บ้าน หยังนะขึ้นไปทั้งบ้านโงนขามอำเภอศรีเมืองใหม่ ทางนั้นแคบ ผู้ต่อผู้เลยแหละ
บ่เคยไป
อืม ทักวัดหลวงปู่แห่งแหละเคยไปอยู่ตะกี้
ทางใต้ไปสุดก็ฮอดเขมราฐ เขมราฐ อุบลเด้อเขมราฐเนาะ
แม่นอุบลเนี่ย
อำนาจเจริญนี่ก็ เพื่อหยัง ชานุมานเนาะ
อำนาจเจริญชานุมาน เมืองเมืองอันนั้นตัวอำนาจนี่
เมืองยาคุตัว
งาน
อืมเมืองยาคุ
เมืองจักรยานตัว
คือว่า
เขาเขาเขต จังหวัดอำนาจเห็นรถจักรยานไง
จักบ่ได้สังเกต
เฮ้ย ถ้าไปอำนาจต้องต้องจื้อได้เด้
อืมอืมแม่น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 
ต้องมีเด้จักรยานใหญ่ มีอยู่คู่ซอย
แม่นแม่น
ทุกซอยทุกหมู่บ้าน <laughs> เอ้ย
มันคือเบอร์เรื่องเนาะ เลิกนกท่าใหญ่
เรื่องนกท่าใหญ่
นกกระทาใหญ่อยู่หั่น
มันเมืองมุกมีหยังฮะ
หอแก้ว บ่เปื่อยเนาะเจ้าจัง
อันเดียวตั้งตั้งโคโลอยู่
แม่นเกิดได้ใหญ่มากก็เห็นรถเลย
อืม ก็ว่าสิขึ้นไปเล่นอยู่
หอแก้วนี่
บังเอิญว่าลิฟต์เขาเจ้ายังซ่อมบ่ทันแล้ว
ย่างอ่ะเด้อ ถ้าพี่พาน้องย่างไปได้พี่โอ้ย
อ๋อเขาเจ้าบ่ให้เขาเจ้าบ่ให้ย่าง
ลากลิ้นได้พี่น้องเอ้ยเธอสิฮอดเพราะเป็นลิ้นลากเด้
เขาเจ้าบ่ให้ย่างเด้อยู่
ถ้าลิ้นลากมันสิเป็นแนวอื่นก็ต้องลากลิ้นเนาะ
ลากลิ้น แกลิ้นซะ
นี่ย่างคือวัดภูมโนลมเด้จังม่วน
เออคือแล้ว
อย่าไปอย่าไปขี่รถนะย่างเอา
ไปบ่ ไปบ่จาน
แค่คิดกับเมื่อยหนึ่งนะ
อุ้ยเฮาเข้ากับบ่ย่างตามทางติล่ะ พายกระตาไปพร้อม
ลัดผู้เก็บเห็ดบาทเนี่ย
ลัดผู้เก็บเห็ดตัว
มวนกรุ๊บแล้วเดี๋ยวจะไปฮอดพ่อแกงหมดแล้ว
ว้าย ไปฮอดแล้วก็ พอมันเต็มกระตาลงมา
บ่ฮอดวัดผู้สัก
เออ
มันเต็มกระตาก่อน มันเป็นเห็ดเด้เก็บบักหินแล้วใส่
เออ
<laughs> มันบ่ได้ได้เห็ดเด้เขาเก็บเบิดแหละอันนี้
อืม บ่ว่าแล้ว ได้หอมหิน
คือแดดเนาะ
ได้หอนเมื่อย
บ่จะไปไล่มองคือจังแดดแห้งแท้ล่ะ
เออไปก็ไปติล่ะ
โอ้ยให้มันห่มซะก่อน จังน้อย
โอ้พา พาพี่น้องไปอาบแดดด้วย
เบ้ยสุกหมดแล้ว
เฮ้ย
ว่าแม่นเขากำผู้ใดเหือเหล็กนะ <laughs> แม่นแนวอื่นได้หั่น
โอ้แต่สิ้นดาดก็ยังว่าสิ้นดาด
ดาดโพดสุกหมดแล้วเลย
อืม แต่สิ้นดาดยังว่าสิ้นดาดเนาะ
บ่ดาดได้ตัวนี้ กินใหม่พูดแล้วรุ่น
อืม โอ้พาไปไปเลาะเบิ่งกันวิวน้ำโขงก่อน
ไปไปไป ข้าวเป็นร้อยน้ำจะข้าวเนี่ย
ลอยน้ำได้ ผู้ขาก็เปียกกันเนาะ ลมว่อยๆอยู่ มาอยู่เฮือนคือฮ้อนแท้ล่ะ
โอ้ยเพื่อนกับบ่ฮอดบ่มีลม
ว้าย
มีทาลมบ่อยๆเย็นสบาย
โอ้เมืองลาว เมืองลาวกับป่าไม้หลายอยู่ เมืองน้ำแดงๆเป็นตะป่าสิมีบ่มี
ปลามีอยู่จะเอาบ่ได้
อืม คือว่า เอามันบ่ได้ หยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังอันผู้พัน
ผู้พัน
งานผู้พัน
บ่แม่นผู้กองเด้อเนาะ
ผู้พันนะบ่เป็นผู้กอง
เออซุมื้อนี้เป็นผู้พันเด้พี่น้องเอ้ย
อ่า
แต่ก่อนเป็นผู้กองวัยรุ่นขึ้นมาเป็นผู้กองพี่น้องเอ้ย
กองกองย้อนอาหาร
กองอยู่หน้าห้านพี่น้อง
<laughs>
บาดนี้เลื่อน เลื่อนมันเป็นผู้พันพี่น้องเอ้ยบาดนี้อายุหลายไป
อืม พันหยังพันยาเส้น
พันยาสิน
บ่แม่นพันปกนะ
อ่า พันยาสินเลย
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีเพียงหลายดอก พามาย่างเล่นลอดเล่น อยู่บ้านมันร้อน พามา ย่างลอดเล่นตากอากาศครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ